โอเคครับ วันนี้จะ spoil การ์ตูน ชื่อการ์ตูนว่าโนบิตะกับตอนนี้กันเลยนะครับ เมื่อโนบิตะไปแกะซองขนมเพื่อจะได้ของเล่น ไจแอนท์กับซูนิโอได้ของเล่นเยอะ แต่โนบิตะได้การ์ดหายาก แต่โนบิตะไม่รู้ตัว ไจแอนท์กับซูนิโอจึงคิดว่าโนบิตะน่าจะชอบทีเร็กซ์ จึงให้อันนี้ไป โนบิตะได้ดีใจมาก แล้วก็เลย บอก แต่ซูนิโอก็บอกความจริงว่าการ์ดเวโลซิแรปเตอร์นั้นหายากมาก โนบิตะก็เลยขอคืน แต่ซูนิโอเรื่องอะไรจะให้ล่ะ <coughs> ก็เลยไปฟ้องโดเรมอน โดเรมอนก็เลยบอกว่า นี่เอาไปเลย <coughs> ชุดจอมโจรหรือแปงพร้อมกับบอกว่านี่ ส่งสารเตือนไปซะ ซึ่งส่งไว้ว่า ในคืนนี้จะรับก๊าซเวโลซิแรปเตอร์ที่คุณครอบครองอยู่ ซูนิโอซึ่งไม่รู้คิดว่าโนบิตะแกล้งเล่น ก็เลยไม่สนใจโดยเน่แล้วแม่ของซูนิโออยู่ๆก็เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่า มีจอมโจรส่งจดหมายมาใช่ไหมลูก ไม่อะครับ แต่แม่ทำไมแต่งตัวเตี้ยลงคิดไปเองเลยลูก เอาไปเก็บไว้ในตู้เซฟดีกว่าไหม ก็นั่นสิครับ โนบิตะก็ได้ปรากฏตัวขึ้นบอกว่า การปลดโปงความลับของฉันได้แล้วสินะ การปลอมตัวแสนเนียนได้ถูกปลดปล่อยแล้วเลย แล้วโนบิตะก็ปาระเบิดขวัญลงพื้น และหลังจากนั้นก็เหลือแต่การ์ดที่ซูนิโอให้ไป ไจแอนท์ก็เลยสงสัย ซูนิโอก็ได้พูดกับไจแอนท์ตอนเช้ามาว่า เฮ้ย ไอโนบิตะปลอมตัวโคตรเนียนเลยนะ ไจแอนท์ก็ตกใจ แล้วซูนิโอก็บอกว่าอย่างแรกมันจะแจ้งสารเตือนมาก่อน แต่อยู่ๆสารเตือนก็ลอยมา <coughs> ไจแอนท์กับซูนิโอก็ตกใจกันมาก ไจแอนท์ก็เลยคิดว่าจะหลอกพวกโนบิตะให้ ไจแอนท์กำลังกินซาลาเปาอยู่ แต่ว่าน้องใจเกาะก็เข้ามาบอกว่าขอข้อมูลไปทำหนังสือการ์ตูนหน่อย ไจแอนท์ก็เลยให้กินซาลาเปา แต่ก็รู้ว่าเป็นโนบิตะ โนบิตะจึงรีบวิ่งหนีออกมา โนบิตะก็รีบวิ่งหนีออกมา พอใส่ผ้าคลุมปุ๊บโนบิตะก็ย่องไปเรื่อยๆ แต่ก็ตกใจอยู่ดี ก็เลยต้องรอตอนนอน แล้วสรุป ไจแอนท์ก็เตรียมรับพร้อมมาเลย มีกระดิ่งเต็มไปหมด โนบิตะก็ค่อยๆลงมาจากเพื่อจะเอาหน้ากากสิงโตที่ตัวเองจากได้ เกือบจะจูบกับไจแอนท์เพราะเกือบตก แต่สุดท้ายไจแอนท์ก็ตื่น และไจแอนท์ก็พลาดแล้วโนบิตะก็
ไอ้เพชรไอ้เพชร
กลับมาอีกครั้ง เพราะว่าสมุดนั้นเป็นสมุดว่างเปล่า โนบิตะจึงตกใจมากคิดว่าใจคนหลอกตนจึงเดินกลับมาเพื่อจะเอาให้ได้ <coughs> พอเห็นจึงเซอร์เพื่อหาเว้ยว่ามันอยู่ตรงไหน สรุปมันอยู่ที่ที่หนึ่ง แล้วสักพักหนึ่งไจแอนท์ก็หงุดหงิดอะไรก็ไม่รู้ หลังจากนั้นก็ตื่น และตกใจมาก แล้วก็ทั้งสองคนก็วิ่งหนีมาได้สำเร็จ แล้วก็ปาหน้ากากสิงมาให้โนบิตะทำให้โนบิตะนั้นรู้สึกดีใจมาก โนบิตะจึงเลือกที่ขอบคุณไจแอนท์ที่สุด เพราะว่าขว้างหน้ากากสิงไปให้ โนบิตะจึงตกใจมากและดีใจ ทำให้ไจแอนท์นั้นเสียไปเลย จบ